ปุ๊กลุกเคลียร์ดราม่าสัมพันธ์งงๆกับไมค์ ภัทรเดช เรียกว่าเกิดเป็นประเด็นดราม่าทัวร์ลงกันทีเดียว เหตุเกิดจากดาราสาวอย่างปุ๊กลุก ฝนทิพย์ออกมาลดความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชหลังยืนยันไม่มีสถานะต่อกันและกัน แต่มีข้อตกลงห้ามไปมีคนอื่นทำเอาหลายคนงงหนักจนถูกซุบซิบว่าทำไมถึงไม่ใช้คำว่าแฟน ซึ่งล่าสุดปุ๊กลุกได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ ว่าจริงๆก็คล้ายๆเดิม แต่หนูว่าพอมันไม่มีสถานะ ทุกอย่างก็ง่ายได้เลยคิดว่าประมาณนี้แหละกำลังดี ไม่ระบุสถานะแต่ห้ามไปมีคนอื่นประมาณนั้น เป็นข้อตกลงกันระหว่างเราสองคนทำไมไม่ใช้คำว่าแฟน เรารู้สึกว่าตรงนี้ก็ดีแหละ คนรอบข้างเห็นเราไปไหนมาไหนด้วยกัน เราก็ไม่ได้ปิด ซึ่งเราก็มีโอกาสได้เจอคุณแม่บ้าง ไมค์ก็มีโอกาสได้เจอคุณพ่อ ใช้ชีวิตทุกอย่างปกติ เราคิดว่าแบบนี้กำลังดี เป็นสถานะที่หลายๆคนรักเรา และคาดหวังเป็นห่วง อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ พอรู้จักกันนานแล้ว คืออยากบอกทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม เรื่องเป็นแฟนก็ต้องให้ผู้ชายเป็นคนพูด ส่วนเราตรงนี้ก็แฮปปี้ดี อยากทำงานต่างคนต่างทำ แต่ก็เป็นคนที่สนิทที่สุดไม่มีใคร ไม่ได้เปิดช่องว่างเพื่อใคร ไม่ได้ทำให้ใครเสียใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ นั่นเอง